สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel ค่ะพี่น้องค่ะ เสียงดังเพราะฝนตกนะคะ วันนี้แม่คิงกับ ทีมงานนะคะ ช่างนนท์แล้วก็มาดามจูนนะคะ เรามาทำบุญนะคะ มาทำบุญที่วัดนะคะ พี่น้องคะมาทำบุญที่วัด ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกคือฝนตกนะคะ จะให้ดูบรรยากาศตอนนี้กำลังเตรียมภัตตาหารนะคะด้านหลังนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีคุณแม่ช่างนนท์แล้วก็คุณยายนะคะ มาวัดด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ นี่คุณแม่นะคะ ข้างนอกฝนตกนะคะ ข้างนอกฝนตกนะคะ เสียงก็เลยดังเนาะ ครับพี่น้อง
บ่บ่ท่านได้พ่อจังหน่อยบ่ตำบักยำบักฮงยงแม่ฮะ พ่อเด้ พ่อขอมีดได้มั้ย อีหลีได้ก็ว่าจังจังยำใหม่จังมาตำพ่อพ่อใส่ผ้าเขาพ่อใส่ผ้าเขาแล้ว พ่อแล้วพ่อแล้ว
บรรยากาศนะคะ ไทบ้านเราเพิ่นก็สิเอา อั่น ห่อข้าวน้อยพี่น้อง ห่อข้าวน้อยที่เพิ่นได้เตรียมมาเด้อพี่น้อง เอาไป เอาไปยายนะคะ ผู้ลางคนก็เอาไว้เทิงต้นไม้นะ ง่ามต้นไม้ นะคะ ลางคนมันก็เอาไว้เทิงโคน ใต้โคนต้นไม้ ก็สิยายไปเรื่อยเรื่อยนะคะ แล้วก็เรียกนะคะ เรียกเอา อ่า เอิ้นหา ญาติพี่น้องผู้เพิ่นวายชนม์ มาเอา อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ
มาไปน้ำย่ายก่อนมาเอฟซี
เดี๋ยวแม่คิงก็จะไปกับคุณยายช่างนนท์นะคะ ใส่มาดามจุนมากันดู
มาแม่
อันนี้เป็นห่อข้าวที่เตรียมมานะคะ
ล่อใหญ่นะคะ
รอยยาย
นนนนไปยายคือแม่ว่าเฮ็ดไปลูก เอาไปไว้เอิ้นพ่อเนี่ยล่ะ
อันนี้เป็นประเพณีนะคะประเพณี
อู้ทางข้างพ่ออยู่หั่น เอาไปซะ
นะครับพี่น้อง
หอมหอด หอมหอดสวันยาหวานงาม จงเป็นโสกัสสะยากแก่ความผู้เกิดแอนบ่มี
มาดามจุน
โสความโมหาเท่า
เอิ้นเอาบรรจุนบอก
ความตาย
มาเด้ อ มาเอาเด้อ
พระสุข
มาเด้อค่ะ
ที่ ที่บ้านเก่าหลัง เขาก็ล่ามีเกี่ยวแล้วล่าโม
ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเด้อ
โอ้ย
ปาน
ทำไมน้ำเยอะ
ล่าพ่อตาแม่ยาย
ฝนตกแห้งวังหันพี่น้อง ช่างนนท์เนี่ยเพิ่นสิ มาทุกปีนะคะ มาทุกปีเพราะว่าคุณยายสิพาเฮ็ดตั้งแต่น้อย คุณยายจะฝึกให้ตั้งแต่น้อยนะคะ ช่างนนท์ก็จะ มาทุกปีแม่คิงก็ ซุปีคือกัน แต่ว่าปีนี้คือ มากับทีมงานนะคะ มากับ มาดามจูนมากับช่างนนท์นะคะ
มาทั้งพี่ลูก
ดีต่อฝนอ่อนอยู่
บรรยากาศพี่น้อง ย้ายเข้าสาก อันนี้คือบุญประเพณีบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮาบุญเดือนสิบ ในห่อใบตองนะคะ ในห่อใบตอง อันนี้นะคะ ช่างนนท์ก็ย้ายแล้ว ไม่คิงย้ายในอันหนึ่ง
เอิ้นเอาแม่แม่แม่เจ้าเอิ้นเอา
ในนี้ก็สิมี สุดสิ่งสุอย่างนะคะ ค่ะ คุณแม่นะคะ Fc
เบิ่งเบิ่งประจำเลย
Fc ของผู้ใหญ่บ้านของแพรวพราวนะคะ
ค่ะ
เพิ่นอัน
มาจากดอนตาลค่ะมุกดาหารนะคะ
ค่ะ
เออ
นะคะ
อ่า ซองเบอร์ประจำหันสมัครบ่เป็นเดี๋ยวนี้
<laughs> คุณแม่เพิ่นว่าแม่สิซื้อตั๋วอยู่รอบต่อไปเพิ่นว่า
อ่าซื้อให้แม่ได้เด้อ
อะสาธุเด้อคุณแม่บุญทรงแม่จารึกทับแสงแม่คำว่าชยามีมาเอาเด้อ มาห่อใหญ่ อันนี้แม่คิงก็ ย้ายห่อข้าวแล้ว นะคะ อันนี้ดูบรรยากาศ เพิ่นก็สิย่างอ้อมวัดพี่น้องย่างอ้อมวัดวางนำโคนต้นไม้ นะคะ ให้ดูบรรยากาศ
บัตรแล้วมันเบิดแล้ว
นะคะ คุณตานะคะ
มาบอกหวยด้วยนะถ้าจะค่ะ เอาไปซื่อ เอออย่าไปสื่อๆนะคุณตานะ ค่ะ คุณตาพาทำยังไงก็ทำด้วยอ่า
แม่นเจ้าเมืองโลกโลกน้องฟ้าเต่าดำแดน มีบทมีบทสมภารแก่อายามอเนกเหลือหลาย ท้าวมีปัญญาเลิศ
พี่น้อง
ยายข้าวสากเรียบร้อยพี่น้องรับ
อยากข่าวสารเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาก็สิ
รับบุญกันทั่วหน้านะคะ
บัดนี้เฮาก็สิ แต่จูนไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่น้องให้พี่น้องไปเบิ่งในคลิปของคุณแม่ซีรีส์เอานะครับเพราะว่า เงินที่ Fc โอนมานะคะมาทำบุญวันนี้เรามาทำหมี่กะทิแล้วก็ซื้อปลาเผาเนาะ
ค่ะ
กับซื้อผลไม้รากไม้และก็น้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะมามาเป็นโรงทานนะคะเดี๋ยวเฮาสิไป
มีผลไม้ ไปรับพร
เอ่อ ไปไปแจกบันไปเฮ็ดหมี่กะทิก่อนนะคะมัดใส่ถุง
อืม
แล้วก็สิเฮ็ดให้พี่น้อง โรงทานที่ขอบคุณ Fc ทุกคนนะคะที่ที่ให้
สนับสนุน
สนับสนุนให้ปัจจัยในการเอ่อทำบุญในครั้งนี้นะครับพี่น้อง โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิได้ไปแจกหมี่กะทิกัน โอเค